สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องยาแก้อักเสบไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไร ลองมาฟังดูนะครับ
กลุ่มยาต้านการอักเสบ หรืออีกชื่อหนึ่งคือเอ็นเสด คือกลุ่มยาที่ช่วยลดอาการปวด บวม แดง ร้อน และลดอาการอักเสบโดยตรงของร่างกาย รวมทั้งยังมีฤทธิ์ในการลดไข้ แต่ยากลุ่มนี้ไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัส โดยข้อบ่งใช้ของกลุ่มยาต้านการอักเสบตัวอย่างเช่น ใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดและลดการอักเสบในข้ออักเสบต่างๆ หรือข้ออักเสบกรณีอื่นๆ เช่น ข้ออักเสบรูมาตอยด์ ข้อกระดูกเสื่อม ข้อกระดูกสันหลังอักเสบ หรือเส้นเอ็นอักเสบ เป็นต้น ใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดเฉียบพลัน เช่น ปวดประจำเดือน ปวดภายหลังการถอนฟัน และใช้ในการลดไข้ได้อีกด้วย อาการไม่พึงประสงค์ของกลุ่มยาต้านการอักเสบ เช่น อาการระคายเคือง หรือเกิดแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ การรบกวนการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือด การเกิดผลเสียต่อไต และอาการอื่นๆที่พบบ่อย เช่น อาการมึนหัว ปวดศีรษะ วิงเวียนศีรษะ ความดันโลหิตเพิ่ม เป็นพิษต่อตับ ผื่นผิวหนัง คัน ลมพิษ เป็นต้น ตัวอย่างยาต้านการอักเสบที่พบบ่อยในท้องตลาด เช่น ยาแอสไพริน ไอบูโพรเฟน ไดโคลฟีแนค และเซเลคอกซิบ เป็นต้น ยาฆ่าเชื้อ หรืออีกชื่อหนึ่งคือยาปฏิชีวนะ ซึ่งสามารถแบ่งได้หลักๆ คือ กลุ่มยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย กลุ่มยาฆ่าเชื้อรา และกลุ่มยาฆ่าเชื้อไวรัส ซึ่งยากลุ่มดังกล่าวก็มีหน้าที่ในการฆ่าเชื้อแตกต่างกันออกไป แต่ยาฆ่าเชื้อทุกประเภทไม่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบนะครับ โดยเชื้อโรคต่างๆ ที่พบได้บ่อยส่วนมากจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งข้อบ่งใช้ของกลุ่มยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เช่น การติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจส่วนบนที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ได้แก่ โรคหูชั้นกลางอักเสบ โรคคอหอยอักเสบ โรคไซนัสอักเสบ เป็นต้น การปัสสาวะแสบขัดที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ภาวะท้องร่วงที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย หรือแผลติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ทั้งนี้ควรได้รับการประเมินความเหมาะสมในการได้รับยาจากเภสัชกรหรือแพทย์ อาการไม่พึงประสงค์ของกลุ่มยาฆ่าเชื้อ อาการที่พบได้บ่อย เช่น ผื่น เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน หรือท้องเสีย
ซึ่งอาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรง ได้แก่ การติดเชื้อคลอสตริเดียมดิฟฟิไซล์ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย และก่อให้เกิดการทำลายลำไส้ อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ การแพ้ยาแบบรุนแรง
นอกจากนี้การใช้ยาปฏิชีวนะเกินความจำเป็นยังเพิ่มโอกาสการติดเชื้อดื้อยาได้อีกด้วย
ภาวะเชื้อดื้อยา หมายถึง การใช้ยาปฏิชีวนะตัวหนึ่งในการฆ่าเชื้อ แต่ในเวลาถัดมาเราใช้ยาตัวนั้นเกินความจำเป็น ทำให้ยาดังกล่าวไม่สามารถฆ่าเชื้อตัวนั้นได้ เราจึงมีความจำเป็นในการต้องเปลี่ยนเป็นยาปฏิชีวนะตัวอื่น โดยยากลุ่มนั้นอาจจะมีผลการรักษาที่ด้อยกว่า รวมถึงมีผลข้างเคียงที่มากกว่าและค่าใช้จ่ายที่มากกว่าในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวเดิม ตัวอย่างยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่พบได้บ่อยในท้องตลาด เช่น แอมม็อกซิซิลลิน ซิโปรฟลอกซาซิน และอะซิโทรไมซิน อันนี้จะเป็นสรุปภาพรวมของกลุ่มยาต้านการอักเสบ และกลุ่มยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ กลุ่มยาแก้อักเสบ ข้อบ่งใช้ในการรักษาตัวอย่างเช่น บรรเทาอาการปวดและลดการอักเสบของโรคต่างๆ บรรเทาอาการปวดเฉียบพลันและลดไข้ อาการไม่พึงประสงค์นะครับ เช่น อาการระคายเคือง และเกิดแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ การรบกวนการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือด และการเกิดผลเสียต่อไต ดังนั้นยากลุ่มนี้จึงจะต้องรับประทานเมื่อมีอาการเท่านั้น ส่วนกลุ่มยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ข้อบ่งใช้ในการรักษา เช่น การติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจส่วนบนที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย การเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย อาการท้องร่วงที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย และแผลติดเชื้อเป็นต้น อาการไม่พึงประสงค์ที่พบได้บ่อย เช่น ผื่น เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน หรือท้องเสีย อาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรง เช่น การแพ้ยาที่รุนแรง โดยกลุ่มยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ถ้าใช้เกินความจำเป็นหรือไม่เหมาะสม จะทำให้เกิดภาวะเชื้อดื้อยาได้ ดังนั้น การป้องกันการติดเชื้อดื้อยา จะต้องรับประทานยาติดต่อกันจนหมด